สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยก็มากับเนื้อหาเรื่องการเพาะเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้องมารู้จักความหมายและความสำคัญของการเพาะเมล็ดก่อน สอง ก็คือนักเรียนจะต้องมารู้จักรูปแบบของการเพาะเมล็ดว่ามันมีอะไรบ้าง สาม ก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักวัสดุและอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเพาะเมล็ดนะคะ สี่ นักเรียนจะต้องมารู้จักขั้นตอนการเพาะเมล็ด หนึ่ง สอง สาม ทำยังไงอย่างนี้นะคะ ห้า คือรู้วิธีการดูแลแปลงเพาะเมล็ดนะคะ หก ก็คือรู้จักประโยชน์ของการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูความหมายและความสำคัญของการเพาะเมล็ดนะคะ เขาบอกไว้ว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยเป็นการขยายพันธุ์พืชหนึ่งอย่าง โดยการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่เราคัดสรรคุณภาพมาอย่างดีแล้วนะคะนำมาเพาะจนเมล็ดมันงอกเป็นต้นกล้าน้อยๆแบบนี้นะคะ และมีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง จากนั้นเราจึงจะย้ายต้นกล้าไปปลูกในพื้นที่ที่เราต้องการเนาะ แล้วการเพาะเมล็ดเนี่ยนักเรียนจะต้องมารู้ว่า จะต้องเลือกวิธีการเพาะเมล็ดแบบไหนเนาะ รูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิด หรือเหมาะกับเมล็ดพันธุ์ชนิดนั้นๆนะคะ ต่อไปเรามารู้จักรูปแบบของการเพาะเมล็ด รูปแบบที่หนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดในกระบะ รูปแบบที่สองก็คือการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป รูปแบบที่สามก็คือการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนั่นเองนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดสามรูปแบบ ต่อไปเราไปดูรูปแบบที่หนึ่ง การเพาะเมล็ดในกระบะนะคะ เขาบอกว่าการเพาะเมล็ดแบบนี้เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกก็คือยกกระบะเนี่ยไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กับการปลูกพืชที่มีจำนวนไม่มาก เพราะว่าอย่างเช่นเรามีหนึ่งกระบะเราก็ปลูกแค่หนึ่งกระบะพอ เราไม่ต้องไปปลูกเยอะ ไม่ต้องไปขยายพันธุ์เยอะเนาะ แล้วก็จำนวนแค่นี้เราก็พอแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่งก็จะต้องมีกระบะอยู่แล้วเนาะ สองก็มีเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ สามมีบัวรดน้ำ สี่มีช้อนปลูก ห้าก็คือต้องมีดินเนาะ จะเพาะเมล็ดก็ต้องมีดินนะคะ ต่อไปในการขั้นตอนในการเพาะเมล็ดเนี่ยคือ หนึ่ง นักเรียนจะต้องตักดินใส่กระบะที่เป็นหลุมๆ หรือเป็นกระบะแบบแบบลักษณะเป็นไม่เป็นหลุมก็ได้ เป็นกระบะแบบกว้างๆไปเลยนะคะ ตักเกือบเต็มให้มีความหนาพอเหมาะ ถ้าเป็นแบบที่มันเป็นร่องๆแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องทำหลุมแล้ว แต่ถ้ามันเป็นกระบะที่เป็นกระบะไม่มีหลุมเนี่ยนักเรียนอาจจะเอานิ้วจิ้มหรือเอาไม้จิ้มทำรู แล้วก็หลังจากนั้น นักเรียนก็ขั้นตอนที่สองนักเรียนก็นำเมล็ดพันธุ์หย่อนลงในรูนะคะ ให้ทั่วให้ทั่วทุกช่องเลย แล้วก็สามก็คือแล้วก็เอาดินมากลบบางๆ กดพอกระชับนะคะ ไม่ต้องกดแน่นเกิน เพราะถ้ากดแน่นเกินเนี่ยมันจะทำให้ดินแน่นเกินเดี๋ยวเมล็ดเรางอกลำบากเนาะ กดให้พอกระชับนะคะ แล้วก็ให้ เอานำไปวางที่มีแสงแดดรำไรนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นนะคะ แล้วเราก็มารอดูการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์พืชในกระบะของเราได้เลยนะคะ อันนี้คือการเพาะเมล็ดในกระบะนะคะ ไม่ยากเลยต่อไป การเพาะเมล็ดแบบที่สองก็คือการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ เขาบอกว่าการเพาะเมล็ดแบบนี้เนี่ยเหมาะกับพันธุ์พืชที่หายากและไม่ต้องการถอนย้ายก็คือเพาะในในกับในภาชนะกระถางหรือวัสดุสำเร็จรูปแล้ว เราไม่ต้องการยกย้ายไปไหนละก็เพาะมันตรงนี้แหละให้มันเจริญเติบโตตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีภาชนะกระถางหรือถุงปลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ที่เหลือก็เหมือนกับการเพาะแบบกระบะเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนภาชนะให้เป็นกระถางเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีบัวรดน้ำเมล็ดพันธุ์พืช ช้อนปลูกดินร่วนเหมือนกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนในการเพาะเมล็ดในภาชนะนะคะหนึ่งก็คือตักดินใส่ภาชนะให้เกือบเต็มนะคะ ต่อไป ทำเป็นหลุมตื้นๆให้พอเหมาะสำหรับ ขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ สามก็คือหยอดเมล็ดพันธุ์พืชลงหลุมแล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่มในตอนเช้าและเย็น หลังจากนั้นเมื่อต้นกล้าเจริญเติบโตแข็งแรงเต็มที่แล้ว เราจึงนำไปปลูกในที่ที่เราจัดไว้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่เยอะเหมือนกันเนาะต่อไปเราไปดูการเพาะเมล็ดแบบที่สามก็คือการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนะคะ เขาบอกว่าการเพาะเมล็ดแบบนี้เนี่ยใช้กับพันธุ์พืชที่ต้องการต้นกล้าจำนวนมากๆ ไม่อาจจะเป็นการปลูกนาอย่างเงี้ยเราก็เพาะในแปลงเพาะไปเลยจำนวนมากเลยนะคะ ต่อไปตรงเนี้ยเราจะต้องมีพื้นที่ที่มีแสงแดดเพียงพอแล้วก็น้ำไม่ท่วมขังนะคะ ถึงจะเหมาะสมสำหรับเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องมีแปลงเพาะที่มีขนาดและพื้นที่ที่พอเหมาะนะคะ มีบัวรดน้ำ มีเมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็ต้องมีจอบนะคะ เอาไว้สำหรับพรวนดินขุดดินแปลงเพาะเนาะ แล้วก็มีฟางแห้งหรือ เอ่อหญ้าแห้งก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนในการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะ อันนี้อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือมันเป็นพื้นดินกว้างๆ เป็นแปลงกว้างๆ นักเรียนก็ต้องขุดดินพลิกหน้าดินขึ้นมาผึ่งแดด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินนะคะ ข้อที่สองก็คือย่อยดินให้ละเอียด บางทีเราขุดมามันเป็นก้อนโตๆ แล้วก็ทุบย่อยให้มันละเอียดหน่อย แล้วก็ปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกันนะคะ สามก็คือหว่านเมล็ดพันธุ์พืชให้ทั่วแปลง แล้วก็ทำการโรยดินบางๆ ขั้นตอนที่สี่นะคะ โรยดินบางๆ แล้วก็ใช้ไม้ปาดหน้าดินให้มันกลบเมล็ดนะคะ ห้าก็คือคลุมด้วยฟางหรือทางมะพร้าวเพื่อป้องกันแสงแดดที่มันจัดเกินเนาะ หก รดน้ำด้วยบัวรดน้ำให้ชุ่ม และเจ็ดก็คือเมื่อต้นกล้ามันเริ่มงอกออกมาแล้วเราก็ค่อยๆเอาฟางออก แล้วก็ให้ต้นกล้ามันได้รับแสงแดดสังเคราะห์แสงนะคะ ต่อไปแปดเราก็รดน้ำแปลงเพาะทุกวันตอนเช้าเย็น แล้วก็รอดูการเจริญเติบโตของต้นกล้าต้นพืชของเรานะคะ ต่อไป เราไปทบทวนเนื้อหากันหน่อยนะคะ เนื้อหาสามใบงานนี้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่ครูพลอยอธิบายเมื่อกี้ได้นะคะ อย่างใบงานอันที่หนึ่งรูปที่หนึ่งเนี่ยเขาให้นักเรียนเนี่ยนำ ข้อความว่าดูว่ามันคือวิธีการเพาะแบบไหนในสามรูปแบบนักเรียนก็อ่านเนื้อหาแล้วก็ดูวัสดุอุปกรณ์มันให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ค่อยเขียนเขาก็มีคำมาให้ทั้งหมดสามคำนะคะก็เขียนรูปแบบที่มันเหมาะสมลงไปรูปที่สองของใบงานก็ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ติ๊กเช็คถูกว่าเป็นการใช้อย่างอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเพาะเมล็ดแบบอะไรใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนักเรียนก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะคะแล้วรูปที่สามก็ให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับขั้นตอนใส่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในช่องว่างให้ถูกต้องในการเพาะเมล็ดแต่ละประเภทนะคะมีสามประเภทเนาะก็เพาะให้มันเออก็เขียนให้มันลำดับให้มันถูกนะคะสำหรับเนื้อหาตรงนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูการดูแลแปลงเพาะกันนะคะหนึ่งก็คือการรดน้ำเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งของการรดน้ำก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยใครจะใช้บัวรดน้ำใครจะใช้สายยางแต่ว่าถ้าสำหรับต้นกล้าเนี่ยอย่างที่ครูพลอยเคยสอนไปแล้วเราจะต้องใช้บัวรดน้ำเนาะเพราะว่าถ้าเราไปใช้สายยางน้ำมันแรงเกินบางทีมันจะทำให้ต้นกล้าเราตายนะคะหลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ทั่วจนดินมันชุ่มแต่ว่าไม่ให้มันแฉะหรือให้มันน้ำมันท่วมเนาะไม่งั้นเดี๋ยวต้นกล้าเราจะสำลักน้ำตายไปก่อนนะคะแล้วก็สามก็คือเมื่อเรารดน้ำเสร็จเราก็เก็บทำความสะอาดอุปกรณ์เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะต่อไปการดูแลแปลงเพาะแบบที่สองก็คือการกำจัดวัชพืชนะคะก็คือเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ถุงมือหรืออาจจะเป็นเสียมหรืออาจจะเป็นจอบก็ได้เนาะในการกำจัดวัชพืชนะคะถ้าเป็นต้นต้นหญ้าวัชพืชที่มันเป็นต้นเล็กๆก็สวมถุงมือแล้วก็ใช้มือดึงทิ้งได้เลยดึงให้มันออกทั้งรากเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพวกวัชพืชที่ต้นใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะใช้เสียมในการกำจัดนะคะเมื่อเราทำเสร็จก็เก็บอุปกรณ์ล้างทำความสะอาดเก็บเหมือนเดิมนะคะต่อไปการดูแลแปลงเพาะแบบที่สามก็คือการพรวนดินนะคะการพรวนดินเราก็จะใช้อุปกรณ์อันที่เราจะจำเป็นมากๆก็คือส้อมพรวนนะคะแต่ถ้ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเราอาจจะใช้เสียมหรือใช้จอบเนาะก็คือ การพรวน การพรวนดินของต้นกล้าเนี่ยก็คือพรวนรอบๆต้นกล้านะคะอย่าระวังอย่างเดียวคือระวังอย่าให้ไปโดนรากของต้นกล้านะคะ เมื่อเราพรวนดินเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่อันที่สี่ก็คือการใส่ปุ๋ยนะคะอย่าลืมถุงมือนะคะใส่ปุ๋ยต้องมีถุงมือเนาะบางทีมันอาอาจจะมีเชื้อโรคหรืออาจจะมีสารเคมีในในปุ๋ยได้เนาะแล้วเราก็ใช้ช้อนตักปุ๋ยช้อนปลูกตักปุ๋ยออกมาแล้วก็เขาเรียกว่าเอาโรยเอาโปรยให้มันทั่วแปลงหลังจากนั้นเราก็อาจจะใช้ส้อมพรวนหรือใช้เสียมเนี่ยค่อยๆเกลี่ยให้ปุ๋ยมันกลบไปอยู่ในดินนะคะแล้วก็ อาจจะรดน้ำเพิ่มเติมก็ได้เนาะ ในการดูแลแปลงเพาะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็มาทบทวนเนื้อหากันหน่อยนะคะ ความเข้าใจเนาะให้นักเรียนเขียนลำดับ หนึ่ง สอง สาม ในแต่ละวิธีการดูแลแปลงเพาะนะคะ อันนี้ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลย ต่อไปก็คือเรื่องของประโยชน์ของการเพาะเมล็ดนะคะ หนึ่งก็คือสามารถขยายพันธุ์พืชได้จำนวนมากๆเนาะสองก็คือเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่ทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วสามก็คือการเพาะเมล็ดเนี่ยทำง่ายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะสี่ก็คือใช้อุปกรณ์ไม่มากแล้วก็ประหยัดเวลาห้าก็คือได้พันธุ์พืชที่เจริญเติบโตเร็วนะคะสำหรับเนื้อหาของการเพาะเมล็ดเรามาทบทวนประโยชน์กันหน่อย ใบงานอันนี้นักเรียนก็เขียนประโยชน์แต่ละข้อลงไปให้ถูกต้องนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะใบงานทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เก็บใบงานไว้ให้ดีๆ เปิดโรงเรียนเมื่อไหร่ค่อยนำมาส่งนะคะสำหรับครูพลอยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย